ในขณะเดียวกัน ในส่วนของกระทรวงพาณิชย์ก็ไปดูราคาสินค้ามอบหมายกระทรวงพาณิชย์ไปดูราคาสินค้าค่าใช้จ่ายทั้งหลายกระทรวงมหาดไทยนะครับให้ไปดูเรื่องของ การแก้ปัญหาหนี้นอกระบบ นะหนี้นอกระบบนะครับนี่สำคัญนะเอาจริงเอาจังนะครับผมว่าถ้าทำได้เนี่ยนะแก้หนี้ครัวเรือนหนี้นอกระบบนะครับนี่เป็นปัญหาที่สำคัญและก็ให้กระทรวงมหาดไทยเนี่ยไปดูแลแก้ไขปัญหาความยากจนด้วย นายกรัฐมนตรีสั่งกำชับกำชาในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีว่าให้ไปทำให้เห็นผลเป็นรูปธรรมแก้หนี้นอกระบบแก้จนสองตัวนี้มันอยู่ด้วยกัน พอจนก็ต้องไปกู้ยืมกู้ยืมปั๊บไปกู้นอกระบบไปกู้ในระบบไม่ได้คนจนนี่ไปกู้ธนาคารไม่ได้ธนาคารไม่ปล่อยกู้เพราะไม่มีเครดิตเพราะงั้นก็ต้องไปกู้นอกระบบ คนนอกระบบเนี่ยจะมีเครดิตไม่มีเครดิตไม่รู้ละถึงเวลาก็มากู้ไม่ถึงเวลาจ่ายไม่จ่ายก็ต้องไปทุบหัวเอาไปทวงเอาไปบีบคั้นเอา นะครับเพราะงั้นวันนี้ท่านสั่งแล้วว่าให้มหาดไทยไปดูแลแก้ไขปัญหา หนี้นอกระบบและการแก้จนให้เป็นผลรูปธรรมภายในปี 2565 นี่ถือว่าเป็นนโยบายที่ท้าทายเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ เรื่องของสงกรานต์มติครม.วันนี้จัดเหมือนเดิมครับจัดได้แต่ต้องระมัดระวังเข้มงวดกวดขันเดี๋ยวเราคงเห็นมาตรการหลังจากนี้เป็นต้นไปเรื่องของเทศกาลสงกรานต์นะครับ